เช็คเครื่องยนต์เทสตอร์ปิโดเรือดำน้ำไทยแล่นโผล่เกาะกงขึ้นลำจ่อยิงเขมรราบในพริบตาเนื่องจากผู้นำกัมพูชาแปรพักจากจีนไปซีโรราบสหรัฐเพราะเคืองที่จีนไม่ประเคนอาวุธให้เอาไปถล่มไทยแต่หากผู้นำบ้าสงครามฮุนเซนรู้ว่าจีนจัดเต็มคาราเบลอาวุธประจำกายเรือดำน้ำไทยยี่ห้อจีนแล้วจะจุกอกเพราะนับตั้งแต่รัฐบาลไทยปลดล็อกกองทัพเรือไทยให้สามารถเปลี่ยนเครื่องยนต์เรือดำน้ำจากเดิมต้องใช้ของชาติตะวันตกเยอรมันกวนพ่อค้าอาวุธโลก พวกเดียวกับพี่ใหญ่สหรัฐอเมริกามหาอำนาจทางทหารโลกมาเป็นพี่ใหญ่แห่งเอเชียจีนแวดวงการทหารเช็คข่าวกันวุ่นว่าจีนจัดเต็มอาวุธประจำกายเรือดำน้ำไทยมีอะไรบ้างและใกล้เสร็จเมื่อไหร่กองหนุนกองทัพเรือไทยเชียร์ให้แล่นทะมึนไปโผล่หน้าน้ำกัมพูชาล็อกพิกัดยกพลขึ้นบกยึดหัวหาดเกาะกงตั้งอยู่บริเวณภาคตะวันตกเฉียงเหนือทิศเหนือติดกับจังหวัดโพธิสัตว์ส่วนทิศตะวันออกติดกับจังหวัดกำปงสปือและจังหวัดกำปอด ส่วนทิศตะวันตกเฉียงใต้ติดกับเมืองสีหนุวิว เรือดำน้ำไทยยี่ห้อจีนพร้อมขึ้นลำตอร์ปิโด หนักขนาด ห้าร้อยสามสิบสามมิลลิเมตร ที่จีนจัดให้ยิงจากเรือดำน้ำรุ่นส่งออกแบบ อี ที สามสิบเก้า หรือ อี ที สี่สิบ หรือรุ่นส่งออกของตอร์ปิโดหนักแบบ ยู สิบ แบบล่าสุดของกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนที่จะเต็มให้กับกองทัพเรือปากีสถานโดยเพิ่งจะมีการทดสอบยิงจริงของตอร์ปิโดแบบ ยู สิบ จากเรือดำน้ำชั้นไทย ศูนย์ สาม เก้า บี มาตรฐานนาโต้กำหนดรหัสชั้นหยวนที่เป็นพื้นฐานของเรือดำน้ำ เอส ยี่สิบหก ที ของไทยและเรือดำน้ำชั้นแฮงกอร์ปากีสถานฟันเปรี้ยงตอร์ปิโดหนักแบบ อี ที สามสิบแปด ซึ่งเป็นรุ่นส่งออกที่มีพื้นฐานจากตอร์ปิโดหนักแบบ ยู หก รุ่นเก่ากว่าในจำนวนอย่างน้อยมากกว่า สี่ นัด โดยตอร์ปิโดหนักรุ่นส่งออกที่จะยิงจากเรือดำน้ำเหล่านี้มีคุณสมบัติเบื้องต้นนำวิถีผ่านเส้นลวด เสียงเชิงรับและเชิงลุกและพลิ้วคลื่นทำความเร็วได้มากกว่า ห้าสิบ น็อตและมีระยะยิงไม่น้อยกว่า ห้าสิบ กิโลเมตรซึ่งสามารถโจมตีได้เป้าหมายเรือผิวน้ำและเรือดำน้ำที่กำลังเคลื่อนที่พร้อมกับเตรียมจัดเต็มทุ่นระเบิดทะเลแบบ Smart Sea Mine ที่ปล่อยจากท่อยิงตอร์ปิโดของเรือดำน้ำ และอาวุธปล่อยนำวิถีพื้นสู่พื้นยิงจากท่อตอร์ปิโดเช่นกันของเรือดำน้ำขณะดำใต้น้ำแบบ ซี เอ็ม เจ็ดศูนย์แปด ยู เอ็น บี จำนวนมากกว่า หก นัดที่เป็นรุ่นส่งออกของอาวุธปล่อยนำวิถีพื้นสู่พื้นต่อต้านเรือผิวน้ำตระกูล วาย เจ แปดสิบสอง วาย เจ แปดสิบสาม ซึ่งมีระยะยิงไกลถึง สองร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร และโจมตีได้ทั้งเป้าหมายเรือผิวน้ำและเป้านิ่งบนชายฝั่งสำหรับเครื่องยนต์ขับเคลื่อนกำเนิดไฟฟ้าที่จะใช้กับเรือดำน้ำไทยได้รับการตรวจทดสอบทดลองคุณภาพแล้ว มีขีดสมรรถนะและความปลอดภัยเทียบเท่า หรือดีกว่ารุ่นเดิม และได้รับการรับรองจากสถาบันจัดชั้นเรือระดับโลก รวมทั้งได้มีการใช้งานจริงในเรือดำน้ำของประเทศคู่สัญญารายอื่น ซึ่งเป็นแบบเดียวกับที่กองทัพเรือจัดหา เรือดำน้ำ เอส ยี่สิบหก ที ระยะที่หนึ่ง เช็คเครื่องยนต์ทดสอบทดลองคุณภาพของเครื่องยนต์ขับเคลื่อนกำเนิดไฟฟ้า ซี เอช ดี หกสองศูนย์ ที่จีนเป็นเวลามากกว่า หกพัน ชั่วโมง เรือดำน้ำ เอส ยี่สิบหก ที ของไทยจะติดตั้งเครื่องยนต์ ซี เอช ดี หกสองศูนย์ จำนวน สาม เครื่องในแต่ละลำ เช่นเดียวกับเรือดำน้ำชั้นแห่งกอทั้ง แปด ลำของกองทัพเรือปากีสถาน กองทัพเรือไทยได้รับข้อเสนอจากกระทรวงกลาโหมจีนในการให้ความช่วยเหลือเพิ่มเติมในกรอบวงเงินประมาณ แปดร้อย ล้านบาทเพื่อชดเชยความล่าช้าที่รวมถึงการขยายระยะเวลาการรับประกันเครื่อง อะไหล่และการสนับสนุนด้านเจ้าหน้าที่ซ่อมบำรุงจาก แปด ปี พร้อมกับฝึกอบรมด้านการซ่อมบำรุงรวมถึงมอบยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยติดเขี้ยวเล็บกองทัพเรือไทย รวมถึงการสนับสนุนเครื่องฝึกจำลองการควบคุมเรือดำน้ำพร้อมยุทโธปกรณ์อื่นๆรวมวงเงินราว หกร้อย ล้านบาท นั่นคือการชดเชยด้วยการติด ตอร์ปิโดให้เรือดำน้ำไทยนั่นเอง กองทัพเรือการันตีพร้อมที่จะใช้งานเรือดำน้ำให้เป็นอาวุธยุทโธปกรณ์ให้คุ้มค่ามากที่สุดเพื่อปกป้องเอกราชอธิปไตยและผลประโยชน์ของชาติทางทะเลไทย เรือดำน้ำปีศาจแห่งท้องทะเลไทยเดินหน้าเต็มสูบนับตั้งแต่รัฐบาลไฟเขียวแก้ไขข้อตกลงเปลี่ยนเครื่องยนต์ขับเคลื่อนกำเนิดไฟฟ้าและขยายระยะเวลาการส่งมอบเรือดำน้ำจากเดิมต้องใช้เครื่องยนต์ชาติตะวันตกเยอรมันเป็นจีนเพิ่มขีดความสามารถของกำลังทางเรือที่ครบถ้วนสมบูรณ์ทั้งมิติผิวน้ำมิติเหนือน้ำและมิติใต้น้ำกองทัพเรือการันตีนโยบายควบคุมการส่งออกอาวุธยุทโธปกรณ์ของสหภาพยุโรปที่ได้ประกาศนั้นเกิดขึ้นในปี พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งเกิดขึ้นภายหลังจากการลงนามในข้อตกลงจ้างสร้างเรือดำน้ำซึ่งมีผลเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ดังนั้นจึงมีความจำเป็นต้องแก้ไขข้อตกลงและการแก้ไขข้อตกลงครั้งนี้ยังได้รับการสนับสนุนเพิ่มเติมต่างๆได้แก่ การขยายระยะเวลาการรับประกันและอะไหล่ การฝึกอบรมกำลังพลและสนับสนุนอาวุธยุทโธปกรณ์รวมถึงการสนับสนุนเครื่องฝึกจำลองควบคุมเรือดำน้ำเพื่อเป็นการเสริมสร้างประสิทธิภาพและความพร้อมของเรือดำน้ำอย่างยั่งยืนจึงอาจกล่าวได้ว่ากองทัพเรือจีนเอาใจกองทัพเรือไทยเต็มที่เห็นแบบนี้แล้วถึงว่าผู้นำกัมพูชาทิ้งจีนไปสู่ฮกสหรัฐนั่นเอง
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ